สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Brawl Stars หลังจากที่ไม่ได้ หายไปถึง2วันหรือ3วันนะ จำไม่ได้ว่าหายไปกี่วันนะ แต่ว่า อันนี้ก็กลับอ่านแล้วนะทุกคน โอ้โหเหนื่อยกับการไต่ rank อยู่ที่เดิม ใช่ยังอยู่ Legend 1อยู่เลย คนอื่นเขาคงไป Master แล้วล่ะ โอเค แต่คลิปนี้เนี่ยเราไม่ได้จะเล่นเมซี่นะ เราจะมาเปิด Legendary Star Drop จากอีเวนท์ที่กดไลค์นี่แหละ ว่าจะแบบรีวิว skin BT ทุกคนแต่ว่าสุ่มไม่ได้ เดี๋ยวเราค่อยทำคลิปรีวิวถ้าเราสุ่มอะไรได้จากที่นี่แล้วกัน โอเค ดวงแรกขอให้โชคดี เอ๊ะค้าง โอเค ขอให้โชคดีด้วยพลังแห่งไบรอน skin ชายหาดที่อาจจะซื้อในอนาคต แต่ตอนนี้มันยังไม่เปิดให้ซื้อแบบ เหรียญวิงบัฟฉันก็ออกมาเลย skin ลูก โอเคเดพลังดวงดาวนี้ก็ดีนะ จะได้ประหยัดไปตั้ง200เหรียญนะ <laughs> เราต้อง หาตัวนำโชคไว้หนึ่งคน ตัวนำโชค เราต้องเอา BT ไง BT เด้อเพิ่งได้ Star Power มาเมื่อกี้ นี่ได้ skin มานานแล้วไม่รีวิว ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยรีวิวทีหลังเพราะว่ามันคือ skin เก่าBT ขอให้โชคดี <laughs> ลูกผมไม่โชคดีไม่มี skin แมวนำโชคอะช่างมันเถอะ โอเค ดูที่2มันการันตีว่าไม่เกลืออยู่แล้ว อะไรเนี่ยโอ้โห น่าจะเป็นที่เครื่องแล้วล่ะ หนักขนาดนี้ ลูกนี้ต้องออก ก้อนเกลือ โอ้โหก้อนเกลือ เค็มมาก ไบรอน ลูไบรอนไข่น้ำปั่นหน้าปากซอย ต้องมาแล้วล่ะ เฮ้ยแต่ว่าหลอด โอ้มันเป็นหลอดดูดน้ำที่เหมือนหลอดยามาก <laughs> งงมาก แต่ว่า ด้วยพลังแห่ง ลุงไบรอนขายหน้า <laughs> โอเค ด้วยพลังแห่งลุงไบรอนขายน้ำปั่นหน้าปากซอยนะเราต้องได้แล้วไหม ได้ Star Power แฟงไหม ไม่เป็นไรมันก็ถือว่าเป็นของที่ได้ใช้หรือเปล่าไม่รู้ ดาวที่3อันนี้ขอหาพลังใหม่ พลังป้าแพม <laughs> ด้วยพลังแห่งกระปุกกระติกน้ำแข็งป้าแพมเราต้องได้ของดีแล้วไหมได้ของดีแล้วไหมอาจจะได้ป้าแพมมา skin ป้าแพมเลยไหม โอ้โห Star Power ล้วนๆอีนี่ไม่ใช่อีนี่ไม่เล่น อีนี่ไม่เล่นสไป ไม่สเปราอ่ะสุดท้าย อันนี้ขอพลังของบล็อก RGB บล็อก RGB บอกเลยสุ่มได้ของดี ก็ไม่เติมอยู่ดีแหละเพราะไม่มีตังค์โอ้โหเป็นคำพูดที่ทำให้เขาจะทำโชคเราไหมไม่รู้ดวงสุดท้าย ดวงสุดท้ายเลย ดาวสุดท้าย Let's go แม่งได้แต่ Star Power เลย โอ้โหได้ Star Power เสียนล้วนๆล้วนๆล้วนๆเลย อ่ะ เดี๋ยวเมื่อมันสุ่มได้แต่ Star Power ใช่ไหมงั้นเรามารีวิว Star Power ทั้งสี่อันเลยละกัน อ่ะสลับมาแรกคือ เพิ่มพลัง พึ่งทันใจ ของ BT เลยสุ่มได้แรกเนี่ย ก็คือความสามารถมันง่ายทุกคน ก็คือ passive ของ BT เนี่ย ถ้าเราตีไม่โดนปกติเนี่ย มันจะหายไปเลยใช่ไหมแต่อันเนี้ยเราสามารถเก็บถึงตีพลาดมันก็จะสามารถ ตีได้อีกหนึ่งครั้งนะ แต่ว่าถ้าตีพลาดอีกก็คือหายนะ passive เนี่ย passive ตีแรงของ BT ก็ไม่บอกด้วยมันแรงกี่เปอร์ ส่วนอันที่สองใครจำได้ว่ามันคืออะไร มันเกี่ยวกับ แฟง เพิ่มเลือด แฟงเพิ่ม max เลือด ปกติมันก็อึดมากแล้วนะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวพลังแห่งแฟงเราจะไป Star Power ที่ 4 ซึ่งน่าจะเป็นของสเปรา กับ สังเคราะห์แสง Star Power อะไรวะเนี่ยแต่ว่าสังเคราะห์แสงรู้สึกว่าจะสร้างโล่มาขึ้นมานะคนสไปเมื่ออยู่ในทุ่งหญ้าจะสร้างโล่ขึ้นมา ซึ่งลดความเสียหายได้ 20%คือมันไม่บอกอะแต่มันลดได้ 20%ทุกคน และสุดท้ายแต่เป็นท้ายสุด อีนี่ กับ เช็คตั๋วด้วยครับ เฮ้ย Star Power นี่มันอะไรดีอะชื่อ skill ดูไม่ดีเลยก็คือ หากพุ่งผ่านศัตรูเนี่ย กดซูเปอร์แล้วพุ่งผ่านศัตรูจะดูดกระสุน 33%เขาบอกขโมยหมายความว่าถ้าเรายิงยิงแล้วขโมยไปเราก็ขโมยเด้งไปได้ น่าจะขโมยมาเป็น stack ตัวเองได้นะคน อันนี้เก็บไว้สอง stack ไว้อยู่ไม่เก็บ โอเค แล้วเรามาเล่นอันแรกเลยคือ BT ไม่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 เพิ่งเล่นแรงมา เราจะ โชว์ความเก่าด้วยการเล่นในโหมด นี้ ใช่ โหมดนี้เล่นง่ายสุดแล้วโอเค แต่ถ้าเล่นสี่ตัวละครทีนี้ไม่ดีก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่าไม่ ได้เล่นนานมากไอ้พวกเนี้ยอ่ะ เราไปดูกัน ในตาแรกว่าเราจะเล่น BT ได้ดีหรือเปล่าทุกคนไปดูเลยใช้ skin นี้นี่แหละ โอ้โห เนื่องจากว่าเสียงมันดังเกินไปนะฮะ เนื่องจากลืมปรับไมค์ก็ต้องมา พากย์แยกนะ โดย ตาแรกของเราก็จะเล่นเป็น BT นั่นเองโอ้เดี๋ยวภาพ frame rate เริ่มตกแปลกๆนะทำไม รู้สึกแปลกๆแบบนี้ก็ไม่เข้าใจแล้ว BT ก็แตกไปแล้วแล้วปัญหาก็เป็นที่เน็ตนั่นเองนะ โดย BT ก็เกิดมาใหม่พร้อมกับความ มั่นใจโดย Star Power ที่ออกมานี่คือ Star Power รู้สึกว่าความสามารถของมันดีกว่า พูดแบบย่อยๆให้ได้เห็นความคือปกติ BT เนี่ยมันจะตีเราได้ passive หลังจากตีศัตรูหนึ่งครั้ง แบบไม่มี passive เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยได้ passive มาเองนะคือ passive ของ BT ก็คือ จะทำให้เราเนี่ยตีแรงขึ้นแบบระดับหนึ่งเลยคือ เนี่ยมันจะกลายเป็นหลอดเหลืองแล้วถ้าหลอดเหลืองตีโดนอ่ะ มันจะแรงมากๆนะแต่ว่า ในกรณีปกติเนี่ยถ้าเรายิงไม่โดนหนึ่งรอบก็คือ stack มันจะหายเลยทุกคน โอเคโดยตาดีก็เก็บง่ายๆฮะนิ่มๆ จังหวะ BT ก็ยัง save ตัวเองแบบไม่มั่นใจนะ แล้วเห็นแอปปิโบเดินมาอย่างนี้แต่ก็ไม่ได้ตีเขาแบบจริงจังไม่จริงจังจริงๆไม่จริงจังแต่จริงโจ้นะแล้วกด slow ไปหนึ่งจังหวะนี้กดโทเทมเมฟออมไดอิงทับทองไดอิงคืออะไร แล้วจังหวะนี้ BT คลั่งไงมันคลั่งไงมันคลั่ง แล้วจังหวะนี้โอ้กดซุปเปอร์ยัดอีก <coughs> โอ้ย BT คลั่งโอ้โหกดโทเทมอีก BT คลั่ง BT คลั่งอ้าวแต่แซนดี้เก็บงานไป ถ้าเมื่อกี้เอาสตาร์ถ้าเวลตันนี่ BT เก็บหมดนะ อย่างเงี้ยภาพของการที่ BT คลั่งนะ BT คลั่ง เก็บ3แบบตึงๆแล้วก็ได้ MVP ไปอย่างสวยงามหรือผู้เล่นดีเด่นนั่นเอง ส่วนตัวต่อไปจะเป็นไงก็ไปดูกันเลยโอ้ทำไมมันช้าแบบนี้ โอกลางปีกออกมาก่อนปีกบินไปไหนแต่ ก็มาดูด้านของ แฟงกันดีกว่าว่าเขาจะเล่นยังไง โอเค เราก็ยังจะเล่น step เดิมนะ step เดิม step โบราณของเรากระซวกเอ้ยเดี๋ยวดวง กระซวกยากนะตานี้บอกเลยว่าเล่นยากมากเจอตัว CC 2ตัวเลย เรียกว่าตัว CC มันเยอะมากๆนะ3ตัวติดๆแล้วแน่นอนว่า ตัวละครอย่างแฟรงค์เนี่ยเกลียดตัว CC เป็นอย่างมากนะคืออะไร นะคือ โอ้แล้วดวงแบบนี้เล่นยากฮะจังหวะนี้เก็บ3สยองขวัญ แล้วโบถูกเก็บไปแบบง่ายดายโดยแฟงกิ้งแฟง นั่นเอง หรือมันใช่อะไรฮะแฮงไม่ใช่แฟงตัวเรา ล่าสุดสลับชื่อนะแล้วจังหวะนี้ผีสางนางไม้ก็เก็บคิวแบบงงๆ damage มันแรงกว่าได้ไงแต่ช่างมันก่อนนะโลเหลือ400 พันหน่วยก็ถอยออกมาก่อนโดยตัวของเพื่อนร่วมทีมก็ทำการไม่ไปเรากด gadget V ไฟเช่นเมนแต่กดไม่ติดจริงๆนะ ตอนในเกมอะพยายามกดซุปเปอร์นะคนแล้วจังหวะนี้คือพยายาม trade ทำไม trade ทำไมก่อน แต่จังหวะนี้ก็แตกอย่างอนาถนะด้านของมิสแต่ไม่เป็นไรเราได้ 52% ห่างกันไม่มากนะแต่ก็ได้ใช้เทคนิคโง่ โอ้โหไม่น่าใช้เทคนิคซ่อนพุ่มแบบนี้นะ คำแนะนำอย่าซ่อนพุ่มและใช้เทคนิคนี้ทุกคนเข้าแล้วชิดแล้วค่อยใช้นะ ถามว่ามันช่วยให้เราเนี่ยมั่นใจได้ไหมว่าศัตรูจะไม่หลบ ส่วนใหญ่นี่คือหลบได้กันทั้งนั้น แล้วช็อตเมื่อกี้คือผีหลอกนะตีไม่โดนระยะก็ถึงนะหรือเขาใช้โปรเฮก เอาตัวละครฝากไปด้านหลังนะไม่รู้แต่ที่รู้คือตอนนี้คือเปอร์เซ็นต์ห่างกันไม่มากฝ่ายตรงข้ามยังนำอยู่ตอนนี้ตัวเราก็ขอยืมพื้นที่ไปก่อนโดนเคลสแท็บไป2แท็บแล้วตัวของ โบอันนี้ก็รอดยากนะฮะแล้วได้ 86% เราจะไปเก็บได้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจว่าจะชนะได้หรือไม่แล้วจังหวะนี้สะบัดบ๊อบไป1สะบัดบ๊อบกระชาก2ศพไปอีก1จังหวะนี้เหลือแค่โซนสูงนะ เดี๋ยวเหลืออีก10% แล้วฝ่ายตรงข้ามอีก 5% คนซูเปอร์โทมาระไปก่อนแต่ก็ไม่คิดว่าชนะ ได้ เอาจริงตอนเล่นจริงตอนเล่นตอนแรกเนี่ย คือ ไม่รู้จะว่าตัวเองชนะคนเพราะว่าคิดว่าตัวเองต้องแพ้แน่ๆ ฟีลการเล่นคือห่วยแตกมากแจกไปตั้ง6ตัวเนี่ยแต่ก็เก็บมาได้5ตัวนะฉะนั้นเจ้ากันเด้อ โอเคไปดูตัวของสเปากันเลยดีกว่า ทำเป็นท่า loading นิดนึงทำเป็นประกอบว่าเรานั้นเพิ่งเข้าเกมมา โอเคแต่สเปานี่คือไม่มีคอนเทนต์นะเจอแต่บอทโด star power ที่เราสุ่มได้นี่ก็คือเกราะ หนังหมาโดยความสามารถง่ายของมันก็คือเมื่อเราเข้าปุ๊บเราจะลดได้เกราะลดความเสียหาย 20% ถามว่าได้ใช้ไหม ใช้เนี่ยใช้อยู่รอบเดียว <laughs> รอบนี้แหละ คือแบบลืมด้วยซ้ำว่าตัวเองเอาอันนี้มาเนี่ยไอ้ Star Power นี้นี่มัน ใช้ยากเอาจริงไออีกอันนึงใช้ง่ายกว่าทุกคนแนะนำมีอันนึงมากกว่านะ แต่ว่าในจังหวะนี้ เขามาพร้อมกับรูทฮาวายอย่างนี้ต้องไปที่ชายเหิดแต่ว่าทำไมมันมีตีมังกรเข้ามาไม่รู้แต่เรา โอเค เกียร์ นัก ไถหญ้าแห่งชาตินะเราเอาเกียร์เครื่องตัดหญ้ามาแกดเจ็ตนี่วะ แกดเจ็ตเครื่องตัดหญ้ามายังไงเราก็ตัดหญ้าแล้ว regen ได้อยู่ดีนะแล้วจังหวะนี้เดืออะไรไม่รู้นะเข้าไปเหยียบวง skill ของบาเล่เฉยเลยนะหรือบาหลีนั่นแหละ โดยตัวของเราก็ใช้ passive นะครับ passive ตอนนี้ยังไม่รู้นะว่าตัวเองเอาไอ้นี่มาจะไปดูก็ตอนที่เราเข้าพุ่มมุมเอวนะทุกคน จังหวะนี้ก็โอ้โหแล้ว ก็คือมันไม่มีอะไรหรอกจังหวะนี้ อันนี้ล็อกไปเราก็ขายมะพร้าวนะมะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวอะไรก็ช่าง โอเค เมื่อเราขายมะพร้าวน้ำหอมไปแล้วก็นอนแบบสบายใจ ก็แบบจะทำไปอย่างง่ายๆฮะ ไปดูตัวสุดท้ายเลยกว่าว่าเราจะวินาศสันตโลแค่ไหน โดยสำหรับตัวสุดท้ายของเรานี่คือแฮงค์นั่นเองเราก็รู้แล้วนะเพราะว่าแฮงค์เนี่ยก็เราบอกแล้วนะ ว่าจะทำซีรีส์ ลงแรงนะแต่ว่าซีรีส์ลงแรงไม่น่าจะได้ทำนะขอรอซีซั่นหน้าก่อน สำหรับตัวของเราเนี่ยก็เล่นเป็นแฮงค์ แน่นอนว่าชักนี่หว่าไม่ใช่แฮงค์ <laughs> เดี๋ยวว่าผิดตัวแฮงค์นั่นมันตัวอันนี้ โดยชักเนี่ยก็เป็นตัวละคร brawler ที่ค่อนข้างเล่นยากฮะเขาได้มีฉายาว่าชักกี้ฮักกี้ <laughs> ชักกี้ฮักกี้ ไม่รู้แหละเล่นมุกชักกี้ไว้ก่อนละกันชักกี้ชัมลิน ไม่เกี่ยวอะไรเนี่ย แต่ก็กดซูเปอร์ออกมาก่อนแล้วเดี๋ยวแบบรอดแบบสบายใจแต่เน็ตเนี่ยเป็นอะไร อยากถูกตัดค่าบริการขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ตอนนี้เราก็คงต้องโฟกัสที่เกมกันก่อนนะ จังหวะนี้คือแต่ร่างจริงร่างปลอมนี่ว่าร่างปลอมของไอ้นี่ก็ได้ถูกวิบไปเรากดซูเปอร์แต่ซูเปอร์มันเอี่ยวแบบนั้นเราก็งงไปสิว่ามันเอี่ยวมาอย่างนี้ได้ไงแต่จังหวะนี้ตัวของเราก็ยืนใน safe มุม safe แล้วกดพุ่งแบบการันตีเก็บงานนะส่วน Star Power ที่ออกมานี่ก็ใช้ยากใช้เย็นนะเพราะว่า ถ้าจำไม่ผิดคือ Star Power เรามันสามารถ ดูด ขโมย นี่ได้นะขโมยเกจกระสุนได้แต่ไม่ได้ใช้เลยนะจังหวะนี้ RT บ้าอะไรล่ะ จังหวะนี้ตัวของแองเจโลก็มาแต่เราพุ่งเก็บงานแบบสวยๆเก็บงานสองศพ นะสองศพแบบสวยๆคือพูดดีเยี่ยมมากแต่ว่าไม่เป็นไรจังหวะนี้คือยังไงก็ชนะนะโอ้โหเกมวิน การเล่นรอบนี้คือชนะติดต่อกัน4รอบ ดีมาก ดีเกิน โอเค นั้นเราตัดภาพไปตรงที่เราไม่ได้ไอ้นี่เลยแล้วกันนะ โอเค ไปเลย โดยคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ทุกคนแต่สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะแอดเป็นเพื่อนนะนี่คือรหัส มันเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเรียกว่าคนก่อน หรืออะไรก็ไม่รู้ แต่ถ้ามีเสียงรบกวนประการใดก็ขออภัยด้วยซึ่งไม่มั่นใจว่าจะมีไหมนะเพราะว่าที่บ้านยังไม่นอน โอเคสำหรับใครที่ จะ แอดเป็นเพื่อนก็สามารถกรอกอีกข้างล่างอีตรงอะไร ตรง e hashtag 8นี่ <laughs> hashtag 8y ทำไมไม่กลับเป็น y 8นะ นั่นสิ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้คนสำหรับใครที่เป็นเมนตัว1ใน4ตัวนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะสำหรับคลิปนี้ก็บายเจอกันใหม่ในคลิปหน้า เย่